โอ้โหเจ๊นี่ผมบอกตรงเลยนะผมเซอร์ไพรส์มากๆนะผมไม่เคยคิดเลยนะว่าคนขี้เหนียวอย่างเจ๊เนี่ยนะดูดิจัดงานฉลองปีใหม่แบบนี้เนี่ยนี่บอกตรงไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยครับเจ๊
นี่น้องสารฟังนะคนเราเกิดมาเนี่ยต้องเสียสละกันบ้างสิเจ๊เนี่ยอยากจะจัดงานครั้งนี้เพื่อที่จะคืนกำไรให้กับลูกค้า
โอ้โหนี่อะไรดลใจเจ๊ครับเนี่ยเจ๊รู้ป่ะพอเจ๊พูดแบบนี้นะเจ๊ดูสวยงามเปล่งปลั่งขึ้นมาเลยอ่ะเขากวางนี่ปิ้ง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 แบบนี้เลย
จริงเหรอ
จริง
อ๋อแต่ว่าวันนี้นะเจ๊เชิญลูกค้าเก่าๆมาทุกคนเลยนะ
เหรอฮะ
มาจับฉลาก
ดีจังเลยนะแล้วนัดมากี่โมงอ่ะ
นี่ เนี่ยเอ้ามาแล้ว
อ้าว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องโดงสวัสดี นั่ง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 เลย
เอาเลยเอาเลยนั่งเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
นั่งตาม
เฮ้ย
ขอบคุณ
สบายเลยนะ
นี่โ
ค่ะ
โดง
ดงแล้วเจ๊วาวไม่มาเหรอ
ค่ะ มาสิคะงะ
เจ๊อย่ามาไหมเจ๊อ๋อมานะฮะ
มาสิมาสิคะ
โดงหาที่นั่งก่อนเลยนะ
อะโด่งนั่งตามสบายเลยนะจ๊ะ
นานๆนะเจ๊ก็จะได้แจกของนะ
งานดีๆอย่างนี้ไม่มาไม่ได้นานๆทีเจ๊จะจัดเต็มสักทีนะคะ
เฮ้ยเสียงแบบนี้ต้องเป็นเจ๊วาวแน่ๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะงานดีๆแบบนี้จะพลาดได้ไงเจ๊
สวัสดีครับโอ้ย
นั่งเลยนั่งเลย
หาที่นั่งหาที่นั่งหาที่นั่งโอ้โห
มาเร็ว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 เดี๋ยวเจ้ยจะเจ้ยอะไรเนี่ยกระเป๋าใบยักษ์ขนาดนี้เอามาทำไมอ่ะ
เตรียมมาใส่ของขวัญกลับบ้านค่ะเจ๊วันนี้เจ๊จัดเต็มให้เจ๊ขนาดนี้เจ๊ไม่พลาดแน่นอนค่ะ
โอ
โอ้โห้ คุณเจ้ยครับผมกระซิบบอกสั้นๆครับอย่าไปคาดหวังครับ
ย อะไร หุบปากไปเลยนะเดี๋ยวเขาก็หมดความศรัทธาในตัวเจ๊หรอก
เหรอ จับฉลาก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 ใครจับก่อนเจ๊
จับฉลากอ่ะจับจับอ่ะจับจับเล ย ให้เจ้ยดีไหม
ลูกค้าเก่าแก่
ใช่เพราะเป็นลูกค้าที่ประจำ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรามาตลอด
แน่นอน
รวมแต่ทุกข์สุขไม่เคยได้รับเลยค่ะ
โอ้โห
<laughs> จับเลย
อันนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วปีใหม่ลืมมันไปให้หมดเริ่มใหม่นะ
จับจับจับ
จับแล้วนะ
อุ้ยตื่นเต้นน่ะ
เจ้ยจับเลย
ตื่นเต้นน่ะ
ปึ๊บเบอร์2
เบ อร์สองใช่ไหมครับ
เบอร์ 2
เบอร์สองเบอร์สองกล่องสีแดงนี่เฮ้ย
เบอร์2
กล่องใหญ่สุดเลยเจ๊
นี่สำหรับเจ้ยโดยตรงเลยนะเจ๊ให้ด้วยใจราคานี่นะขอบอกเลยนะว่าหาค่าไม่ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊
ขอบคุณมากค่ะเจ๊โอ้โหหนักใช่
กล่องใหญ่จัง
กล่องใหญ่อะไม่รู้อะไรข้างในนี่หนูแกะเลยได้ไหมคะเนี่ย
แกะเลยค่ะแกะเลย
แกะเลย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 
แกะเลยแกะแล้วนะ อะไรเนี่ย
สวยจังเลยเจ้ย
เหมาะกับพี่โด่งมากกว่าหนูแล้วมั้งเนี่ย
สวยไหม
เจ๊ได้มาจากไหนคะเนี่ย
ก็พอเอมมี่สิเขามาให้เจ๊เจ๊ชอบมากนะจะบอกให้เพราะว่าผ้าผืนนี้นักศึกษาวิทยาลัยเขาใส่ไปเรียนหนังสือกัน
อ๋อที่เจ๊บอกตอนแรกใช่ไหม
นั่นแหละ
ที่บอกวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดสุรินทร์เนี่ยที่เขาใส่ผ้าซิ่นแบบนี้ไปเรียนหนังสือกันไงอ๋อแบบนี้เลยเหรอ
ถูกต้อง ใช่ เนี่ยแบบนี้เจ๊ตัดใจให้นะเนี่ย
แล้วผ้าซิ่นกับเสื้อนักศึกษาเนี่ยมันจะเข้ากันเหรอเจ๊
จริงด้วยเจ๊
เชื่อว่าทุกคนอยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้ดิครับเจ๊ครับ
ถ้าอยากรู้นะตามพ่อเอมมี่ไปดูที่จังหวัดสุรินทร์กันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ช่วงสงสัยในกระแส
หากย้อนกลับไปในอดีต การนุ่งซิ่นหรือว่าการนุ่งผ้าถุง ก็ถือว่าเป็นการแต่งกายที่สาวๆในสมัยนั้น อาจจะมองดูเป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อการเวลาเปลี่ยนแปลงไป พร้อมกับกระแสแฟชั่นใหม่ๆที่เข้ามาทำให้การนุ่งซิ่นนั้นห่างไกลจากวิธีการแต่งกายของวัยรุ่นไทยออกไปทุกทีครับ
รู้จักผ้าถุงกับผ้าซิ่นไหม
รู้จักค่ะ
ค่ะรู้จัก
รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ
รู้จักผ้าถุงค่ะ
แล้วมีโอกาสเคยใส่บ้างไหมครับ
เคยใส่ผ้าถุง
ใส่เวลาอาบน้ำอะค่ะ ตอนไปเข้าค่าย
ถ้าให้ใส่ก็ใส่ได้แต่ถ้าคนเดียวก็อาจจะยังไม่ค่อยกล้าเท่าไร
กล้าค่ะ คงไม่กล้าค่ะ ไม่ใส่ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันต่างเพื่อนอะมันไม่เหมือนคนอื่น เดี๋ยวเป็นจุดเด่น มันมีลายมันเยอะอะแล้วมันก็ใส่กับเสื้อนักศึกษามันก็ไม่เข้าเปล่า
มันไม่เหมาะกับการใส่มาข้างนอกมั้ง
แต่ก็ยังว่าล่ะครับ การใช้ชีวิตของวัยรุ่นในสมัยนี้ ก็อาจจะไม่สะดวกในการนุ่งซิ่นแล้วก็เป็นได้ แต่ก็ยังมีสถานศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ได้รณรงค์ให้นักศึกษาหันมานุ่งซิ่นมาเรียนหนังสือ จนเกิดเป็นกระแสการนุ่งซิ่นเลยล่ะครับ
สวัสดีครับเจ๊ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาเจ๊และคุณผู้ชมนะครับมาที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์นั่นเองนะครับซึ่งวิทยาลัยแห่งนี้นะครับมีการนุ่งผ้าซิ่นแทนกระโปรงครับวันนี้นะฮะเราก็เลยมาตามดูนะครับว่าทำไมต้องนุ่งผ้าซิ่นครับแล้วผ้าซิ่นนั้นเป็นผ้าอะไรกันแน่เดี๋ยววันนี้เจ๊รู้มีคำตอบแน่นอนครับ
และตอนนี้นักศึกษาก็ทยอยมาเรียนหนังสือกันแล้ว โดยแต่ละคนนั้นก็นุ่งซิ่นมาแทนกระโปรงนักศึกษากันเลยล่ะครับ และก่อนเข้าเรียนนั้นนะครับ ก็จะมีการเข้าแถวฟังข่าวประชาสัมพันธ์กับอาจารย์ ที่เพิ่มเข้ามาในวันศุกร์นั้นนะครับ ก็จะเป็นการไหว้พระทำบุญตักบาตรร่วมกัน เรียกได้ว่าเป็นการส่งเสริมความสวยงามทั้งกายและก็ใจให้กับนักศึกษาเลยล่ะครับ
และตอนนี้นะครับด้านหลังของผมนะฮะก็จะเป็นการทำบุญตักบาตรของเหล่านักศึกษานะครับรวมถึงท่านอาจารย์ด้วยนะครับซึ่งจะมีการฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ทำบุญตักบาตรร่วมกันในเช้าวันศุกร์นะครับก่อนเคารพธงชาติครับซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็อบอุ่นเลยนะครับผมนี่เปี่ยมล้นเลยนะฮะเจ๊ครับ
พอมาเห็นน้องๆนักศึกษามารวมตัวกันแล้ว ดูละลานตาไปด้วยสีสันและก็ลวดลายของผ้าซิ่นเลยล่ะครับ ต้องขอบอกเลยล่ะครับ ว่าสวยงามและก็น่าประทับใจจริงๆเลยล่ะครับ และการนุ่งผ้าซิ่นนั้นนะครับ ก็ไม่ใช่เฉพาะนักศึกษาหญิงนะครับ นักศึกษาชายก็มีสโลงหรือว่าผ้าขาวม้าคาดเอวมาด้วย และบรรดาอาจารย์ก็มีการสวมชุดผ้าไหม และก็นุ่งผ้าซิ่นมาด้วยล่ะครับ ต้องบอกเลยล่ะครับว่าลายผ้าของน้องๆนักศึกษาแต่ละคนนั้นนะครับ ก็มีทั้งความสวยงาม และมีความแตกต่างทั้งลาย และก็สีของผ้าด้วยล่ะครับ และดูๆไปนะครับว่าผ้าซิ่นแต่ละผืนนั้น ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆเลยล่ะครับ
หลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยนะครับว่าใครกันนะที่เป็นผู้ริเริ่มโครงการที่ให้นักศึกษาหันมานุ่งซิ่นครับวันนี้ผมได้มีนัดกับคนที่ริเริ่มโครงการนี้ครับนั่นก็คือผอ.นิวัฒน์นั่นเองครับเดี๋ยวเรามีนัดกับท่านผอ.เดี๋ยวเราไปพบกับท่านด้านในกันดีกว่าครับผม สวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณแอมครับ
นี่นะครับผอ.นิวัฒน์นะครับผู้ที่เป็นคนริเริ่มโครงการให้นักศึกษาหันมานุ่งซิ่นกันครับโอ้โหหลังจากที่เดินสำรวจแล้วสวยงามมากเลยครับผอ.ครับ
ครับผม ครับ
มีโครงการนี้มันเริ่มได้ยังไงครับ
ครับผมว่าเดี๋ยวยังไง จะเชิญคุณแอมไปดูบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนแล้วก็ดูความน่ารักของนักเรียนนักศึกษานะครับว่าเขาแต่งกายแล้วเนี่ยเขาชอบหรือเขาไม่ชอบอย่างไรครับผมครับเชิญครับ
เดี๋ยว ครับผมโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปเดินดูนักเรียนตามห้องเรียนกันดีกว่าครับว่ามีการเรียนการสอนกันยังไงบ้างครับไปกันครับผอ.ครับ
ครับผม ครับผม ครับผมเชิญครับ
ตรงนี้
อันนี้เป็นแผนกวิชาอาหารและโภชนาการครับ
อ๋อเหรอครับ
พอมาถึงตามปกติธรรมดา
ครับ
ตามธรรมเนียมทั่วไปของชาวสุรินทร์นะครับ
ครับ
แขกบ้านแขกเมืองได้มาเยี่ยมเรือนชานก็จะมีผ้าขาวม้านะครับมาผูกเอวครับผม
อ๋อ อันนี้คือประเพณีของชาวสุรินทร์เลย
ประเพณีของชาวสุรินทร์ครับครับผมขออนุญาตคุณแอมครับผม
ก็คืออันนี้คือจะ ขอบคุณครับผอ.ครับอันนี้คือเป็นประเพณีในการต้อนรับแขกบ้านแขกเรือนเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมฮะ
อืม
อันนี้เป็นผ้าขาวม้าเป็นผ้าขาวม้าไหมนะครับนะใช้
ก็จะเป็น คือ
ผูกเอวก็ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้เป็นผ้าเช็ดตัวก็ได้เช็ดหน้าก็ได้นะครับแล้วก็มุ่งยามอยู่ที่บ้านก็ได้ครับผมได้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับ
อืม ครับ ครับผมคือ แล้วนี้ก็คือ
แล้วก็ขอเชิญนะครับมาเยี่ยมชมอันนี้เป็น ห้องปฏิบัติการอาหารนะครับ
ครับ แล้วการ
เมนูอะไรครับ น้ำพริกลงเรือ ครับแผนกต่อไปเดี๋ยวจะเชิญคุณแอมไปดูแผนกคหกรรมศาสตร์
อาจารย์ครับอาจารย์ดำเนินโครงการนี้ได้ยังไงครับ จุดเริ่มต้นมันคืออะไรครับ
จากเริ่มแรกเดิมทีปกติแล้วเนี่ยวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ของเราเนี่ยได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาให้เป็นศูนย์แฟชั่นประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
ทีนี้ประกอบกับว่าในช่วงวันศุกร์เนี่ยเรามีข้อตกลง การแต่งกายของข้าราชการครูและก็บุคลากร
อืม อืม ครับ
ให้แต่งชุดเป็นชุดผ้าไหมหรือผ้าไทยพื้นเมืองประจำท้องถิ่น
อืม ครับซึ่งกัน
เดิมจากที่เคยนุ่งกระโปรงก็ให้มานุ่งเป็นผ้าซิ่น
กระโปรง อา
นะครับแล้วก็ครูอาจารย์ก็ นุ่งผ้าซิ่นแล้วก็แต่งชุดผ้าไหมไทยพื้นเมืองของสุรินทร์
ครับ
นะครับแล้วก็ในวันนั้นท่านผู้ใหญ่ท่านเห็นแล้วท่านก็ชมครับว่าเป็นชุดที่สวยงามมากนะ
อืม
นักเรียนนักศึกษาใส่แล้วก็น่ารัก
ครับ
เหมาะสมกับวัย
อืม
ท่านก็อยากเห็นว่าอยากจะเห็นนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ของเราเนี่ยแต่งชุดผ้าไหมอย่างน้อยสัปดาห์ละ1วัน
ครับอ๋อ
ผมก็นำเรื่องนี้มาปรึกษาหารือกับคณะกรรมการบริหารสถานศึกษาเห็นควรที่เชิญชวนให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยแต่งกาย
อืม
โดยชุดผ้าไหม
ครับ
โดยการนุ่งผ้าซิ่น อาจจะเป็นผ้าไหมไทยพื้นเมืองของสุรินทร์เราหรือจะเป็นผ้าฝ้ายก็ได้ นะครับก็ให้ลองทำดูเริ่มตั้งแต่ภาคเรียนที่2ของปีการศึกษา 2557 นี้
ก็ประมาณเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ครับ
ผ้าไหมนี่มันค่อนข้างมีราคาแพงนะอาจารย์
ครับ
มันจะเป็นการเหมือนโยนภาระให้กับนักศึกษาที่ต้องซื้อ ผืนละหลายพันหรือเปล่าครับอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผ้าไหมเนี่ย ถ้าเป็นคนเมืองสุรินทร์ ทุกครัวเรือนเนี่ยจะมีผ้าไหมประจำอยู่แล้ว
อ๋อ
ส่วนใหญ่แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาจะมีผ้าไหม แต่ว่าเขาจะใช้ นุ่ง ในช่วงวันที่มีเทศกาลงานบุญ อย่างเช่นงานมงคลขึ้นบ้านใหม่
ครับ
งานแต่งงานงานบวชหรือแม้แต่กระทั่งวันพระวันโกนเนี่ยเขาก็จะนุ่งผ้าซิ่นไหมหรือชุดผ้าไหมเนี่ยไปวัดทำบุญ
แล้วกระแสตอบรับของผู้ปกครองเป็นไงบ้างครับจากโครงการนี้
พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเขาเห็นดีด้วยนะครับ ส่งเสริมสนับสนุนให้กับ บุตรหลานของตัวเองนะครับได้นุ่งผ้าซิ่นรู้สึกยินดีนะครับดีใจครับที่ผ้าไหมของเมืองสุรินทร์ แพร่หลายเป็นที่รู้จักของชาวไทยทั้งประเทศรวมทั้งชาวต่างชาติที่ได้พบได้เห็นด้วยนะครับเขามีความชื่นชม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นไอเดียในการร่วมมือของอาจารย์และก็นักศึกษา ที่ร่วมมือร่วมแรงการประชาสัมพันธ์ ให้กับสถาบันและภูมิปัญญาการทอผ้าไหมสุรินทร์ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างดีเลยล่ะครับ นอกจากลายผ้าไหมสุรินทร์ที่สวยงามแล้ว การนุ่งผ้าซิ่นนั้นก็ยังมีความสำคัญครับ ซึ่งการนุ่งผ้าซิ่นที่ผมเห็นนั้นจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน ก็คือการนุ่งผ้าซิ่นที่ตัดมาสำเร็จที่สามารถสวมใส่ได้ครับ คล้ายกับกระโปรง และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการนุ่งผ้าซิ่นแบบสมัยโบราณครับ ซึ่งก็มีการนุ่งที่สามารถนุ่งได้มากมายหลายรูปแบบเลยละครับ
การนุ่งผ้าเนี่ยก็คือมันจะสื่อถึงการเรียนการสอนในสมัยโบราณก็คือเรื่องของการทอ ซึ่งเรามีวิชาหนึ่งเขาเรียกว่าเรื่องความรู้ของเส้นใย
ครับ
ซึ่งจะมีสอนให้เด็กนักเรียนเนี่ย ตั้งแต่ระดับปวชเนี่ยเรียนเรื่องการทอผ้าให้รู้ว่าการทอผ้าเป็นแบบไหน ทีนี้พอมีวิชาการเรียนทอผ้าแล้วก็ต้องให้รู้จักการเอาผ้าที่ทอนั้นไปทำอะไรบ้าง
ครับ
ทีนี้วันนี้เราจะเน้นในเรื่องของการนุ่งผ้า
นุ่งผ้าเพราะว่าผมเห็นแล้วเนี่ยมีการนุ่งเนี่ยหลายแบบมากอาจารย์แล้วแต่ละแบบนี่ก็สวยๆงามๆหลักๆแล้วมีการนุ่งเนี่ยมันนุ่งได้กี่แบบครับ
ถูกไหมคะ อ๋อค่ะ ในการนุ่งเนี่ยกว้างๆภาพกว้างๆมีการนุ่งได้2แบบก็คือแบบซิ่นป้าย
อืม
และซิ่นจีบหน้านางนะคะ
ครับผม
ซิ่นป้ายก็จะเป็นลักษณะที่เราป้ายข้างใดข้างหนึ่งตามความถนัดของผู้สวม
ครับ
ส่วนซิ่นจีบหน้านางนั้นเราได้เอกลักษณ์มาจากนางละคร
มันจะเป็นยังไงครับจีบหน้านา
เป็นจีบหน้านางก็คือมีการพับซ้อนไปซ้อนมาอยู่ด้านหน้า
อ๋อให้มันเป็นแบบผืนด้านหน้ายาวไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
หลักๆแล้วเนี่ยจะมีการนุ่งแค่2แบบเท่านั้น
ต้อง
แล้วถามอาจารย์นิดนึงว่า ด้วยการที่อาจารย์เป็นสอนในเรื่องของเสื้อผ้าแบบนี้ครับ
ค่ะ
อาจารย์มีความรู้สึกยังไงส่วนตัวที่นักเรียนหันมานุ่งผ้าซิ่นกัน
ชอบมากเลยค่ะ ชอบมากคือหนึ่งเด็กเราเรียบร้อยขึ้น เรียบร้อยขึ้นในการเรียนเพราะฉะนั้นการนุ่งผ้าซิ่นเนี่ยเหมือนกับคนโบราณนิดนึงตรงที่ว่าเด็กเขาเนี่ยก็จะ ทำยังไงวันนี้ฉันนุ่งผ้าซิ่นแล้วจะก้าวขาแรงเกินไปก็ไม่ได้มันเป็นการบังคับตัวเองแล้วก็ปรับบุคลิกของเขาให้ดูดีขึ้นไม่กระโดกกระเดก เหมือนนุ่งกับกางเกงขาสั้นอะไรประมาณนั้น
ครับผม นอกจากจะมีความสวยงามแล้วก็ยังส่งเสริมบุคลิกภาพให้กับตัวนักศึกษาด้วยล่ะครับเจ๊แต่อย่างที่บอกล่ะครับว่าการนุ่งซิ่นนั้นก็อาจจะดูเป็นเรื่องแฟชั่นของคนสมัยก่อนแต่นักศึกษาที่เป็นวัยรุ่นจะรู้สึกกันอย่างไรบ้างที่ต้องมานุ่งซิ่นผ้าไหมเราลองไปถามความรู้สึกของน้องๆนักศึกษากันดีกว่าครับ
รู้สึกยังไงบ้างเวลาที่อาจารย์มีนโยบายให้มานุ่งซิ่นแบบนี้
ก็ หนูว่าดีนะคะเพราะว่าอยู่บ้านเวลามีงานออกงานเนี้ยแม่ก็จะให้นุ่งอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
ก็ไม่เคยนุ่งพอมาหัดนุ่งก็นุ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เราดูเรียบร้อยขึ้นแม่ก็แบบเห็นลูกสาวใส่ก็เอ้ยเออน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกำลังใจใส่
มีคนแปลกใจว่าทำไมถึงให้ใส่ นี่พอเขาบอกว่าเออดูไปดูมาก็สวยดี
แล้วช่วงแรกๆมีเขินบ้างไหม
สำหรับหนูเหรอ ไม่ค่อยเขินนะคะเพราะว่าหนูใส่บ่อย
ก็เขินค่ะก็เห็นคือมองแล้วแต่เขาชมเราว่าเออใส่เราดูสวยตอนแรกๆก็ไม่อยากใส่หรอก
เพราะว่า
รู้สึกมันไม่ตามเทรนยังไงไม่รู้มัน ใช่แต่พอลองใส่ดูแล้วคนเขาชมก็ชอบใส่แล้วก็ดูดีด้วย
ตอนแรกก็ไม่กล้าใส่ครับมาเปลี่ยนที่วิทยาลัยเลยครับใส่ชุดนักศึกษาก่อนแล้วก็มาเปลี่ยน เสื้อผ้าไหมที่วิทยาลัยครับ
ก็ตกใจค่ะแล้วก็ไม่กล้าที่จะนุ่งมาค่ะ
ไม่เคยใส่แต่พอได้ใส่ก็ชิน
บางคนอาจจะคิดว่าเชยใส่ผ้าถุงมาเรียนพวกหนูคิดว่าเฮ้ยเก๋นะอะไรอย่างนี้
ก็ดูไม่เชยนะครับอนุรักษ์ความเป็นไทยไว้ในตัวด้วยครับเพราะว่าทุกวันนี้เสื้อผ้าไหมก็ไม่มีใครได้ค่อยได้ใส่อีกแล้วครับ
ผ้าไหมก็ไม่ใช่จะถูกๆนะคะผืนหนึ่งก็1,000 2,000อะไรอย่างนี้แล้วมันก็มีเอกลักษณ์คือมันจะมีลายอย่างลายที่ใส่นี้เขาเรียกว่าลายนางงามนะคะ
ก็ถือว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจกันเลยล่ะครับที่ได้มานุ่งซิ่นผ้าไหมมาแทนกระโปรงนักศึกษาและที่สำคัญทางบ้านนั้นก็ยังให้การสนับสนุนโดยการนำผ้าไหมของครอบครัวที่เคยทอเก็บเอาไว้นำมาให้ลูกหลานได้ใส่มาเรียนกันด้วยล่ะครับเจ๊เรียกได้ว่าแต่ละบ้านนี้ก็ไม่ยอมแพ้กันเลยล่ะครับ พอเห็นความร่วมมือร่วมแรงและก็ร่วมใจของนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ที่ร่วมรณรงค์การอนุรักษ์นุ่งซิ่นผ้าไหมสุรินทร์แล้วผมก็อดปลื้มใจไปด้วยเลยล่ะครับเจ๊ซึ่งผ้าไหมสุรินทร์ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจและอยู่ในวิถีชีวิตของชาวสุรินทร์ต้องบอกเลยนะครับมีความพิเศษมากๆเลยล่ะครับแต่จะพิเศษอย่างไรนั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ชาวสุรินทร์กับผ้าไหมเนี่ยมันมีประวัติความเป็นมายาวนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยวัฒนธรรมการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การถักทอผ้าไหมเนี่ยเป็นภูมิปัญญาที่มีมาแต่โบราณ คนสุรินทร์ถึงเลือกที่จะใช้ไหม เพราะว่าภูมิอากาศแถบนั้นเนี่ยมันมีความร้อนและก็แห้งนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ผ้าไหมที่มีความบอบบาง ความเส้นเล็กเนี่ยจะมีความจำเป็นมากกว่าการใช้ฝ้ายมาตั้งแต่โบราณ คุณสมบัติของผ้าไหมสุรินทร์เนี่ยที่มีชื่อเสียงและเลื่องลือมาอย่างยาวนานก็คือมันมีการใช้เส้นไหมขนาดเล็กที่เรียกว่าไหมน้อยนะครับ แล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยมีความแน่นเนียนและก็บางเบา ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่วัยรุ่นหรือเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ความสนใจนำ ภูมิปัญญาดั้งเดิมของตัวเองหรือของชาวสุรินทร์เนี่ยที่สืบทอดมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็เป็นภูมิปัญญาที่ดีที่งามที่สูงเนี่ยมานำกลับมาใช้ ก็เป็นนิมิตหมายว่าการถักทอผ้าไหมหรือการใช้ผ้าไหมของชาวสุรินทร์เองก็คงไม่สูญหายไปไหน ถ้าเด็กวัยรุ่นให้ความสนใจ รวมถึงผู้บริหารสถาบันการศึกษา ซึ่งให้ความสนใจให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย
ความงดงามของผ้าไหมสุรินทร์ก็นับว่าเป็นแฟชั่นยุคใหม่ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์เลยล่ะครับคุณผู้ชม และสิ่งนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นให้คนรุ่นใหม่หันมาร่วมอนุรักษ์ และก็หวงแหนวัฒนธรรมอันล้ำค่าของท้องถิ่นเอาไว้ ไม่ให้เลือนหายไปนั่นเองครับ
เป็นอะไรเนี่ย
หลงรักสาวสุรินทร์เลยเจ๊นะพอเห็นที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดสุรินทร์เขาใส่ชุดนักศึกษาและใส่ผ้าซิ่นแบบนี้นะ สวยมากๆเลยน้องเอ้ยอยากไปเรียนเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย
นั่นน่ะสิเจ๊ดูแล้วเจ๊ก็มีความรู้สึกว่าโอ้โห ถ้าแต่ละภาคนะแต่งตัวของทุกคนเนี่ยอย่างเหนือหม้อห้อมอะไรต่างๆนานาคงน่ารักมากเนอะ
และที่ดีคือเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมด้วยไงเจ๊
แน่นอนนะคงจะแบบอุ้ยเลิศ
สวยอ่ะผมว่าสวยอ่ะ
เจ๊คะแล้วผ้าซิ่นคือยังไงคะใส่กระเป๋า หรือว่ายังไงเอาไปทำอะไรคะหนูเรียนจบแล้วหนูไม่ได้ใช้
โอ้ไม่เป็นไรหรอกนะก็ใส่ถุงไปกลับบ้านไปก็แล้วกันแล้วก็รีบๆกลับเลยไม่เห็นจะยากเย็นเลย
ใส่ปุ๊บแล้วกลับเลยอ่ะเจ๊
ก็กลับไปเลยจบแล้วนี่งานนะ
แล้วน้ำเนิ้มไม่มีกินเหรอคะเจ๊
ได้แค่นี้ก็บุญแล้วครับเชิญเลยครับคุณเจ๊ครับ
อะไรวะมาทุกรอบนี่เป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยอะ
ไว้โอกาสหน้าโอกาสหน้านะโอกาสหน้านะ
ไม่มาแล้วค่ะโอกาสหน้าไม่มาแล้วค่ะ
ตลอด1 ปีเต็มๆนะครับ
ไม่ไหวเลย
โอกาสหน้าโอกาสหน้านะคุณเจ้ย
มีอาหารเลี้ยงจริงๆใช่ไหมคะ
อ๋ออาหารเหรอก็
จะจับฉลาก
คำถามป่วนกวนใจเจ๊
เจ๊แนนครับเจ๊แนนรู้ไหมครับว่าพิซซ่านี่มีต้นกำเนิดจากที่ไหนครับผม
สหรัฐอเมริกาค่ะ ที่อิตาลีค่ะ
อิตาลีทำไมถึงเป็นอิตาลีครับ
ก็มันเป็นต้นกำเนิดของพิซซ่าค่ะเยอรมันมั้งคะ
โอ้เยอรมันเลยครับทำไมถึงเป็นเยอรมันนะ
ไม่รู้เหมือนกันเดามั่วเดามั่ว
อันนี้เดาใช่ไหม เจ๊แนนตอบว่าสหรัฐอเมริกานะครับเป็นคำตอบที่ผิดนะฮะจริงๆแล้วพิซซ่านะครับมีต้นกำเนิดที่พิซซ่านุโลกนี่เองครับผม